สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอิครับ ส่งท้ายสำหรับหุ้นภาคบ่ายครับเจอกันที่3รัฐนะครับ ฮั่งเส็งบ่ายนะครับฮั่งเส็งเมื่อเช้าสลบนะครับ ฮั่งเส็งกะพี่น้อง ตัวแทนไม่มาเลย มา10แต้มแทนครับโอเคครับเรามาตามเลข10แต้มกันครับมาฟังการวิเคราะห์คร่าวๆนะครับ10แต้มโอกาสจะเป็น เหมือนเดิมหรือเป็นศูนย์เป็นไปได้สูงมากนะครับ10แต้มปิด10แต้มเป็นไปได้สูงมากนะครับ แต่เมื่อวานนี้มันมีจุดสังเกตคือ มันตามตัวปิดเช้าแป๊บนึงนะผมดูแป๊บนึงครับโอ้โห ตรงนี้อังสามจริงพลาดจริง มองข้าม10แต้ม10แต้มเช้าอ่ะ4วันที่ผ่านมามา3วัน และหลังจากปิด10แต้ม10แต้มเช้าตามพี่น้อง ตามเลขพี่น้องครับตามเลขพี่น้อง แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ10แต้มเบิ้ล10แต้มเบิ้ลโอ้มันไม่ชัวร์ เพราะมันมาอย่างละแค่วันอย่างแค่ละ1รอบวันจันทร์10แต้มตาม10แต้ม วันอังคาร10แต้มตามพี่น้อง เมื่อวานนี้เบิ้ลตัวแทนมาเบิ้ลตัวแทน วันนี้เช้า10แต้ม ผมตาม9เลยเนี่ย ครับชอบตามครับไม่ชอบผ่านนะครับชอบแนวทางนี้ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ ในเมื่อเอาง่ายๆเลย ถ้ามองแล้วว่าวางปุ๊บมันเข้ามันก็เข้าครับแต่ถ้าไม่เข้าพยายามไงมันก็ไม่เข้านะครับถ้าไม่เข้าไม่ต้องพยายามตามนะครับเนาะแต่ถ้าชอบถ้ามั่นใจตามแต่เบาลงหน่อยแล้วกันนะ09บวก60นะครับ49บวก00ครับ แล้วก็6920ครับ โอเค100มา0ครับ19กับ37มันเลขตามกันนะ อันนี้แถมครับ ถ้าไม่ชอบ88ก็ติด37ไปหางเดียวแล้วกันนะครับมันเป็นเลขตามกัน19 19 37 17 39มันเลขตามกัน จากที่ผมดูสังเกตเองนะไม่ใช่ตามใครนะไม่ต้อง เดี๋ยวใครบอกเอ้ยใครบอกไม่ใช่ก็ไม่รู้ว่าผมสังเกตว่าผมได้อย่างนี้นะครับประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งครับ พูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำครับมันไม่รู้ยังไงตั้งแต่เมื่อคืนปกติ3มัดไม่เคยตายครบ เมื่อคืนตายครบ3มัดอะปกติไม่เคยยังไม่เคยตายครบ3มัดมานานแล้วนะ เหมือน วันเนี้ยจับอะไรก็ จับมา <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงครับเนาะยังไงก็ฝากพิจารณาไปเบาๆแล้วกันครับโอเคครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ